อันนี้อะไรเนี่ย
บักม่วง
บักม่วง บักม่วงหยังเขาเอิ้นบักม่วงหยังแม่
บักม่วงหยัง แก้วขมิ้นกับโศกอันนั้นอันใดมั่นน่ะ
อ๋อแก้วขมิ้น <laughs>
อันนี้บอกอันใดแซ่บกว่ากะ อันนี้แซ่บถุงเท่าใด
ว่า ถุงทำสิเห็น
ถุงละสัก
15,000
15,000
อุ้ยอันนี้ เขาแช่น้ำแข็งมาเลยนะเนี่ยเย็นๆเลย
15,000 15,000อันนี้มันเปรี้ยวบ่
บ่เปรี้ยวกรอบๆหน่อยนึง
กรอบๆหน่อยนึงแซ่บ
อันใดขมิ้นนะ
อันนี้ขมิ้น อันนี้โศกอันนั้น
โศกอันนั้น
กินแล้วก็จะโซกอันนั้น
กินแล้วสิได้โศกโอ้มักอันนี้ละ
อ๋อ เป็นตาถึกเลขอยู่ตัวมันนี่เลขออก
กินอันนี้ละจังสิมีโศก 15,000บ่เป็นหยังเดี๋ยวหนูไอ้ กินเลย
<laughs>
15,000เนาะ
ย่ายขายยังแน่ หอมบ่หอมขายยังไหน100เศร้าหาอันนี้หอมแดง <laughs> คนละหอมคนละหอมอันนี้หอมแดงนะครับโลประมาณ
หอมบัว ขอหอมแน่ขอหอมแน่ ขอหอมแน่
15,000
พอดีมือโลนึงอัน50
อันนี้ปอกเองเลยบ่นี่มะม่วงนี่เลยบ่นี่
15,000
โอ้เห็นยังก็
มา เห็นบักม่วงเลยน้ำลายไหล
เห็นมะม่วงแล้วน้ำลายแตก
มีน้ำแจ่วให้พร้อม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
อันนี้ถุงเท่าไหร่
15,000
15,000
ได้3 ลูก
ประมาณเท่าไหร่
แถมน้ำพริกด้วย
ประมาณ30 บาทนี่
ขอบใจ
ขอบใจ อันนี้อยู่ที่สปป.ลาวเลย
นี่ แกะให้แน่นะ
<laughs> มือเอากับคายเธอหอยไปก่อน <laughs> หอยไว้แล้วก็แกะ นี่เดี๋ยวมากิน
น้ำแจ่วยังนี่น้ำแจ่วยังใหญ่
เลยเขาเอิ้นน้ำแก้วหยัง
น้ำปลาแดกต้มโอ้ยยายอายุเท่าใดแล้วนี่
โอ้ปลาแดกต้มโอ้ย
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยนี่
โอ้ย สำย่ายผมเลย
70ยังแข็งแรงอยู่เลย ป้าบักม่วงมีตัวหน่วยใหญ่ๆอันนี้กระโศกอันนั่นบ่
นี่ อันนี้โซนั่นบ่
อันแก้วขมิ้น
อ๋ออันนี้แก้วขมิ้น
อ๋อแก้ว อันนี้เป็นแก้วขมิ้นนะครับ
นี่
โอ้ยขอดูหน่อยอันนี้เป็นน้ำ
น้ำแจ่วปลาร้าปลาร้าต้ม
ปลาร้าต้ม
ปลาแดกต้ม
มานั่นละหอยไปหันละเก็บแล้วละพักมาเลย บีขึ้น <laughs> มา
บีขึ้นบีขึ้น
อันนี้เป็นมะม่วงนะครับ
มะม่วง
ที่สปป.ลาว
มะม่วงแจ่วปลาร้า
โอ้ยน้ำลายไหล อุ้ยเสียงกรอบแห้งย่าย
กรอบแห้ง สมเยอะๆกรอบ สม
<laughs> มะม่วงสมเนาะ <laughs> ส้วงว่าวันนี้
สวงเลยอ่ะ กรอบแห้งเลย
เสียงดังปักเลยอ่ะอุ้ยเสียงกรอบแห้ง
กรอบแห้ง โอ้แซ่บ
<laughs> ยายต้มเองบ่ปลาแดก หรือว่าอันนี้เพิ่นซื้อมาแล้วมาเฮ็ดแม่นบ่ ปลาแดกต้มปลาแดกต้ม
ปลาแดกต้ม
นี่ โอ้ยเสียงกรอบ
แซ่บ
กรอบมาก มีใครเคยกินบ้างมะม่วงอันนี้
มะม่วงโชคอนันต์ กรอบมาก
เป็นไงชอบไหมแบบนี้
สวงรอบ
ตื่นเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเลยอ่ะ ดี
สวงนอนเลย นั่งรถมาเมารถนี่สวงเลย
<laughs> นี่ โอ้ยกรอบคักเสียง ดูทอนนิ้ว <laughs> บ้านนี้
แบบไร
ถึกใจว่าวันนี้
สวง
เออ
แบบไร หัดไว้กินไหม
ราคาซ้ำกันมอย่ายนี่ ว่า 15,000 กีบ 15,000 15,000ก็ประมาณ30 บาทได้เยอะมากเลยนะเนี่ยถุงเบ้อเริ่มเลย
ได้3 หน่วย
นี่
15,000จักบาท
ประมาณ30 บาทเพราะว่าถ้า
30
ประมาณ30เพราะว่าถ้า 30,000 มันเท่าไหร่60
โอ้ยสวงหวะเลย
<laughs> ส่งวะ <laughs> ตาตื่นเลยตอนแรกง่วงๆ
ตื่น เลยอ่ะ จากหิวนอนเศร้าหิวนอนเลย
<laughs>
ย่างมากนี่คือแบบตอนเดินมานี่ง่วง
เออ
พอกินมะม่วง ตื่นขึ้นเลยขอบใจเด้
ขอบใจคือกันยาย เฮงเฮงมันหมานเด้อ
อ สุขภาพแข็งแรงเด้อยายเด้อ
<laughs>
ไป